สวัสดีครับน้องโก๊ะพี่แอมครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พ่อพาน้องโก๊ะกับพี่แอมมาอยู่ที่
บ้านสวนน้อยฮอบบิท
อยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะเพื่อนๆจังหวัดนครราชสีมา
ใช่แล้ว ราชสี
นี่เราอยู่กันในธีมเจ้าชายแล้วก็
เจ้าหญิง
สโน
เอาไว้
ไวท์ต้องสีขาวนะพี่ <laughs> ผิวต้องขาวนะอ๋อนี่พี่แอมบอกว่าผิวแลบไว้ <laughs> แลบสีอะไร อ๋อ black เหรอ นี่น้องโก๊ะแต่งเป็น
ขอโทษ
<laughs> หัวทอด ไม่มีคำว่าแพ้ในพจนานุกรมของข้า โอ้โห หมุนดาบหมุนดาบ
มุนดับมุนดับ
<laughs> อย่างคือ ไปเดินชมกันเพื่อนๆ
และนี่
<laughs> คนละเรื่องแล้วพี่แอมร้องเรียนดิโก มาแล้วเจ้าชายเจ้าชายมาแล้วอ้าวไปไหนอะ เจ้าชายไปไหน ท่าวิ่งอย่างเท่ อ่ะ <laughs> ไม่ใช่มาผิดเรื่องแล้วเข้าไปดูข้างในกันพี่แอม
ที่บ้านค่ะ
โอ้โหบ้านมอทอสเจ้าชายมอทอส ว้าวข้างใน โอ้อย่างหรูพี่แอม โอ้ดูเตียงสิ สัญลักษณ์ของพระอาทิตย์เหมือนในหนังเรื่องอะไรพี่แอม
เรื่องอะไร ไม่รู้
ลาพันเซลหรือเปล่า
โอ้ใช่แล้วคุณเซล
พี่แอมนี่ โอ้ดู
หน้าท้อง
อย่างสวย ทำไมมันหรูหราเหลือเกินน้องโกะสมกับเป็นเจ้าชายกับเจ้าหญิง
บ้านอะไร
โอ้ <laughs> ไม่มีแอร์เหรอ สงสัยเจ้าชายจะยังไม่ถูกใจ ไปงั้นพี่แอมเป็นเซลล์หน่อย พี่แอมสโนไวท์เป็นเซลล์ขายบ้านให้เจ้าชายดูซิเจ้าชายจะถูกใจหลังไหนไปกัน
บ้านหลังแรกเป็นบ้าน เข้ามาเลยจ้า
เจ้าชายเดินไปไว้น้อย นี่ ตรงนี้มีคลองด้วยมีจระเข้หรือเปล่าบ่อตรงนี้
ไม่มีอันนี้เป็นปลา อันนี้มันใช่บ้านหรือเปล่า
นี่เป็นปราสาทครับเจ้าชายว่าไงถูกใจหรือเปล่า
มันเป็นปราสาทน้อยจัง
เจ้าชายบอกปราสาทน้อยยังไม่ถูกใจอีกเหรอ ไปเราไปตามหาปราสาทให้เจ้าชายหม้อทอดของเรากัน
โอเค
เจ้าชายหม้อทอดยังไม่ถูกใจ เจ้าชายหม้อทอดต้องถูกใจบัลลังก์นี้แน่ๆเลยพี่แอมนี่ ประดับประดาไปด้วย
ดาบ
กระบี่หรือดาบพี่แอม นี่สัญลักษณ์มังกรด้วย เจ้าชายปลามังกรอ้าว ของเจ้าชายสิ
เสด็จนั่งพระที่นั่งได้แล้วพะยะค่ะ
นี่เจ้าชายหม้อทอดของเรา เป็นไง
ไม่ถูก
ยังไม่ถูกใจอีกเหรอพี่แอม
น่ากลัว
ตรงนี้ครับเจ้าชายเชิญบรรทมพะยะค่ะเอาไม่ใช่เชิญประทับพะยะค่ะ
ของเจ้าชายออกไปเสด็จนั่งค่ะ
เป็นไงครับ
ถูกใจไหมครับ
เจ้าชายหม้อทอด
โอเค
โอเคเลยเหรอ ยังไม่ไปจะไม่ไปดวลใหม่ก่อนเหรอ
ไม่
เอานี้เลยเหรอ
เอาแล้ว
อ๋อไม่เอาแล้วนึกว่าไม่ไปดู
ไม่มีโลกตกจะไปอยู่ตรง ฉันจะไปนั่งรถม้า
เฮ้ยเพราะว่าพ่อเจอ บ้านของพี่แอมแล้วไปดู นี่ไงมีฮอบบิทฮอบบิทก็คือ
บ้านคนแคระ
บ้านคนแคระ
ว้าวสวัสดีตัวนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้
สวัสดี นี่ไงแอปเปิลของเจ้า
สโนไวท์
รับประทานไปเลย จงหลับไหลไปซะ เจ้าชายหม้อทอดว่าไง
ข้าคือ โมโท
หม้อทอด มาทุกเรื่องเลยเว้ย ยังไงต่อเอ้าไปไหนแล้วนึกว่าจะช่วยเจ้าหญิงโอ้โหเจ้าชายหม้อทอดเห็นแก่ตัวจริงๆเลยพี่แอม
ใช่
ขอเข้าไปดูข้างในหน่อยเพื่อนๆมีเตาผิงด้วยแล้วก็มีแอปเปิลเจ้าปัญหา
เพื่อนทำไมสีซี
แอปเปิลอาบยาพิษไงพี่แอม นี่บ้านต้นเห็ด เจ้าชายหม้อทอดเข้าไปหน่อยพี่ค่ะ
หัวโขกแน่ มันเป็นบ้านฮอบบิทไงต้องระวังหน่อย
นอนได้ไหมพี่แอม
นอนได้อยู่นะ
ไหนพี่แอมลองขึ้นนอนหน่อย
ออกเลย อันนี้ก็นั่งได้อันนี้ต้องคนหัว
แล้วไม่ใช่ โอ้โหดูเตียงของเจ้าหญิง
ไม่ข้าไม่เอา ข้าไม่
เจ้าชายหม้อทอดยังไม่ถูกใจเพื่อนๆ ไปเดินกันต่อครับ ว้าวบ้านฮอบบิท เป็นธีมอะไรครับพี่แอมตรงนี้
สำหรับเจ้าหญิง ธีมแบบเวทมนต์ไหม
โอ้โอน่าจะเวทมนต์นะครับเพื่อนๆดูหลักฐานนี่
ไม่รู้อะ
โอ้มะลึกกึกกึ๋ยมะลึกกึกกึ๋ยเพียง
มองเห็นอนาคต อันนี้
<laughs> น่าจะเป็นหมอดู
ใช่
แม่มดหมอดูอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปดูฮอบบิทหลังต่อไปกันเพื่อนๆ ว้าวแสงทองเปล่งประกายออกมาอย่าบอกนะว่านี่คือ
ห้องทอง
ว้าวขุมทรัพย์ของใครเนี่ย
ของเจ้าชายแน่เลย
จินซี นี่
ใครอ่ะ
อ่ะไม่รู้จักเหรอ
มัน
จักรพรรดิจินซีอ่ะ
โอ้
ฮ่องเต้ไง
ฮ่องเต้
ฮ่องเต้ประเทศจีนดูสิ ทองเต็มเลยอย่าบอกนะว่านี่ก็คือถ้วยทองตายาหม่องอ้าวไม่ใช่ยาหม่องตาถ้วยทอง
ช่วยทองเตยหมอง
ว้าว ไหนเอาทองมาอวดหน่อย
นี่ทองก้อน
ทองก้อน
ทองเขาเรียกทองแท่ง
ว้าวเพื่อนๆดูสิ
มีเหรียญด้วยนะ เฮ้ย เหรียญยักษ์
เหรียญยักษ์ประเทศไทยด้วย
ใช่เฮ้ยกระปุกออมสิน
เพชร
เพชรนินจินดา เพชรหนัก
เพชรหนัก
อันนี้เขาเรียกอะไรมันเหมือนของจริงเลย
<laughs> นี่ไง ทองจีนทองจีน
ของจริง
เอ้า มีของ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรนะพี่แอม
อลาดิน
อาลาดินจินนี่
จินนี่จินนี่จ้า
ไปดูห้องต่อไป
ไป
ห้องฮอบบิท ห้องนี้
ห้องเมื่อกี้ว่าเวทมนต์แล้วห้องนี้เวทมนต์กว่า
โอ้โหน่าจะเป็นแม่มดสายดำ สายมืด
มือเว้นเดย์นี่นา
กอไล ว้ากอไลน้องโก้หน่อย
อ่ะแล้วก็ อาหารมาให้เพื่อนๆดู เวนส์เดย์ แทน ดู ใส่ยาเข้าไปแล้วก็จะมีแม่มดโผล่มา คนเหมือนในหนัง
มีส่วนผสมมีอะไรด้วยครับ
มีเขียด
มีเขียด
อุ้ย
แล้วเพื่อนๆจะรู้จักไหมล่ะเขียดพะนะ
กบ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 
นี่เป็นสมุนไพรสำหรับแม่มดนี่คือสูตรปรุงยา
ตำรายา
โอ้เจ้าชายหม้อทอดดูสินี่ไง มังกรป่ามังกรนี่หน่อยเจ้าชาย
อันนี้เป็นมังกรที่คอยรักษาทรัพย์สินของเรา
ไม่ใช่สิ มังกรมันรักษาสมบัติถ้าเราสู้มังกรได้เราก็ได้สมบัติด้วยไงใช่ไหม จัดการลุย ไปไหนอะ
อันนี้
ตัดปีกมาเลยเหรอ เชงเชง เรียบร้อย
มันร้องแล้ว
ร้องตอนไหนอะพี่แอมมันก็อยู่เฉย สมมุติเหรอ
สมมุติ
อย่าบอกนะว่านี่ของทอ ใช่หรือเปล่า
ใช่
ไม่น่าใช่
ของเจ้าโท
เป็นค้อนเฉยๆน่าจะเป็นของ ไวกิ้ง
อ๋อไวกิ้ง
ว้าวแล้วปราสาทหลังนี้ล่ะครับเจ้าชายมอทอดว่าไงครับ
โอเค
โอเคเข้าไปสำรวจก่อนได้ไหม
นี่ไง ตามข้ามาเลย
แล้วเจ้าชายมอทอดของเราจะมีเหรียญทองมาซื้อปราสาทไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ นั่นไงเหรียญคอนที่ข้าปราบมังกรมาได้ไงโอ
ระวังพื้น้ต่างระดับ อุ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์
ไป
ตรงนี้ห้องอะไรพี่แอม
ดูกันสิ
ว้าว อย่างกันในนิยายเลยนะพี่แอม
พอตเตอร์
นี่ห้องนอนของแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่าพี่แอม
ใช่อุ้ยมีหนังสือ
นี่ไง
เปิดได้ด้วย
ฮอกวอตส์หนังสือมหาวิทยาลัยฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์ อุ้ย น่ากลัว
ตัวอะไรนี่นี่ไงนกฮูกของแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่เราไม่ได้มาในธีมแฮร์รี่พอตเตอร์นะพี่แอมเฮ้ยได้ยินอะไรไหม ไม่ใช่อะไรครับเสียงประตู ว้าวยังเหมือนเลยเนาะพี่แอมเนาะ
ใช่ ชอบมาก
แล้วฝั่งนี้คืออะไรพี่แอมตรงข้ามกัน
ก็จะเป็น ห้องขัง คุก
อ๋อ เปิดได้หรือเปล่า
ได้
นี่
ไปเจ้าชายเข้าไปเลย
ขังเจ้าชายหม้อทอดเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนี่
เจ้าทำผิดประหาร
ข้อหา
ข้อหา
ลักไก่กิน ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องพี่แอมนี่นักโทษ ใครที่เป็นคอหนังแฮร์รี่พอตเตอร์คงจะถูกใจน่าดู
เฮ้ย อันนี้ป้ายอันนี้
ไปอันนี้คืออันนี้
มันตกลงนี่
อ๋อมันตกอยู่ตรงนี้ระวังไว้ก่อนนะเราไม่ได้ทำตกนะ ไปชมในปราสาทกันต่อครับ ระวังพื้นต่างระดับด้วยนะ
เหมือนปราสาทในการ์ตูนเลยอ่ะ
โอ้โห เสียงดนตรีเป็นไงล่ะเป็นไง อย่างสวยเลยอ่ะเพื่อนๆดูสิ
โอ้ยหนูชอบมากเลยอ่ะ
ว้าว
นี่คือปราสาทฮอกวอตส์ของฉัน ไม่ใช่ของแก
นี่มี ไม้กวาดด้วยพี่แอม
ตัวนี้หนูเคยเห็น
ตัวอะไรเอ่ย
มันเป็นกบที่เขาเอามือใส่แล้วก็
อับอับ
ออก
เนี่ยเหรอ
นี่ใช่ตัวนี้เลย
เราจับได้ไหมนี่ได้จริงๆแล้วพี่แอม
แล้วมันก็
เดี๋ยวนะพอจะเป็นเจ้าชายกบนะ
เฮ้ย
ไอ้ อับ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 
น่ารัก
เจ้าชายกบเจ้าหญิงต้องจุงพี่กบก่อน อับ อับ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  โอ้หมอทอสนี่จะตีอย่างเดียวเลย
ตีกบ
เฮ้ยตัวอะไรน้องโก๊ะ
ไปเลยแม่
พี่แอมครับน้องโก๊ะเขายังกลัวแมงมุมเลยนะ โอ้ยดูตาสิเพื่อนๆ
สอง ที่ปากหรือเปล่า
สักหน่อยไหม จับสักหน่อย จะได้ <laughs> จะได้ไม่กลัว สัมผัสของปลอมไปก่อน
มันดิ้นมันดิ้น
เราชอบใจใหญ่ โอ้โหตรงนี้คืออะไรอ่ะพี่แอมสูตรยาแม่มดหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่วิทยาศาสตร์
นี่
ตัวยามีหนอนด้วยอ่ะ น่าจะเป็นรถด่วนของโปรด แล้วก็มีเจ้าบรรดาแมลงต่างๆนะพี่แอม นี่ดูในโหล
นี่มันโหลดองนี่นา
โอ้โห มันใช่เขาเรียกอะไรนะลิ้นฟ้าลิ้นสีฟ้าตัวอะไรนะ
ตัว
กิ้งก่าลิ้นสีฟ้า
กิ้งก่าลิ้นฟ้า วิจระเข้
ว้า มี baby จระเข้
โอ้อันนี้เป็นปลา
ปลาหมึก
เฮ้ยดูนี่สิ
เราก็บอกมาดูนี่สิ ว้าว
ว้าว
เจ้าปูเสฉวน
ขายสีด้วย อุ้ยใครอยากรู้แล้วว่าห้องต่อไป
เจ้าชายหมอทอดบอกอยากดูห้องต่อไปแล้วเพื่อนๆไปตามเจ้าชายหมอทอดไป
โอ้โห
ว้าว ตรงนี้มีบัลลังก์ของเฮ้ยแต่ตรงนี้ก็น่ากลัวอยู่นะเพื่อนๆแอบมีหัวกะโหลกของเจ้าไดโนเสาร์ด้วยนะเอ้ยไม่ใช่มังกร
อ๋อ เฮ้ยแมงมุม
นี่ไงเจ้าชายหมอทอดผู้ปราบมังกร
นี่
แต่จริงๆแล้วปราบได้แค่มังกือ นี่ไงพี่แอม
เฮ้ยตุ๊กตาอันนี้นี่นะ
หมายกวดจะเลือกเจ้า
เฮ้ย วันก่อนไอ้เนี่ยที่เขาเอาไปผ่าหัวแล้วมีของอยู่ด้านในหัว
อ๋อในคลิปสั้นน่ะเหรอน้องโก๊ะ
ใช่
เชิญเจ้าชายประทับ บัลลังก์หน่อยพะยะค่ะ
เฮ้ยดูสิ
ไม่รู้ว่าเจ้าชายจะถูกใจหรือเปล่าเพราะว่าห้องนี้เต็มไปด้วย แมงมุมแมงมุมขยุ้มหัวใจ ทำหน้าเหวอ <laughs> นั่งก่อนนั่งก่อน เพื่อนๆดูครับ แล้วลมก็เป่าเจ้าแมงมุมก็สายสมจริงไหมพี่แอม
สมจริง
ว้าสงสัยเจ้าชายว่าไง
ปราสาทแห่งนี้จะมีนกฮูกเต็มไปหมดเลย
ไปดูห้องต่อไปไหม
ไป
ว้าวห้องนี้น่าจะเหมาะกับพี่แอมนะเพื่อนๆ Let's go ว้าว เต็มไปด้วยดอกไม้ เหมือนเมืองในฝันเลยอะพี่แอม พี่แอมจะไม่ลองนั่งบัลลังก์เลยเหรอ
โอ้ บัลลังก์นี้ฉันชอบมากเลย
ดูสิเพื่อนๆยังสวยเลยอะ อันนี้ใช่ใบเมเปิลหรือเปล่าพี่แอม
ใช่ นี่ใบเมเปิ้ล
นี่เราจะไม่สัมผัสนะเพื่อนๆเราจะชม แต่ตานะเราจะไม่สัมผัสนะ โอ้นี่บัลลังก์
โต๊ะรับประทานอาหาร
เชิญเจ้าชายหม้อทอดรับประทานอาหารพี่ค่ะ ข้าน้อยได้เตรียมแอปเปิลอาบยาพิษไว้ให้แล้ว <laughs> ไม่ใช่
เชอรี่เชอรี่
เอาเชอรี่เหรอ
ใช่
หรือจะกินสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่มรกต
เชิญนั่งก่อน ว้าวดูอาหารเราสิมีพิซซ่า
กับแฮมเบอร์เกอร์
ไก่ทอด
ฉันว่าฉันชอบ
แฮมเบอร์เกอร์
สปาเกตตี้
เฮ้ย อันนี้ขาหมูเยอรมันหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่าจะเป็นหมูเด้ง
หมูเด้งเอ้ยเนื้อหมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้ง มาหมูเด้ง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 
หมูเด้งหรือหมูชัก
กู ใครชอบตัวนี้อ๋อมันเป็น monster
Monster
พูดอะไร มอน
ว้าววันเดอร์แลนด์เมืองขนมหวานเป็นไงพี่แอม มันคือ squishy ขนมหวานเลยครับ
ใช่เหมาะกับพี่แอม
ว้าวมีเค้ก
พี่แอมชอบห้องนี้
แล้วก็ไอศครีม
นี่มัชเมลโล่ยักษ์
นี่เคฟครับแล้วก็มัสเมโล่
slow มาก
ว้าวแล้วก็มีเทียนสร้างบรรยากาศ ประดับประดาไปด้วย
ไป หญิงด้วยนะเจ้าหญิงอันนี้
ของหวานแล้วก็ขนมที่พี่แอมน่าจะชอบใช่ไหม
ใช่
มีอะไรพี่แอม
นี่เจ้าหญิงอันนี้ที่สามารถแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ตัวจิ๋วได้
ติ๊กตอกติ๊กตอกเจ้าหญิ
จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
งอันนี้คืออะไร
เจ้าหญิงคนนี้
<laughs>
เฮ้ยใช่อะไรที่
ข้าเห็นอะไรที่ข้าถูกใจ
นี่ไง
อ๋อพอดีเลยเนี่ยเหมาะกับหม้อทอดหม้อทอดต้องมาอยู่ตรงนี้ หม้อทอดต้องเหมาะกันอยู่ตรงนี้ เจ้าหญิงเชิญขึ้นมายังค่ะ <laughs> อ้าวไปเลยเจ้าหมาลาก <laughs> ตั้งใจจะมาขึ้นแต่ให้มาลากตรงนั้น ไปเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเพื่อนๆรู้สึกว่าปราสาทหลังนี้จะใหญ่โตโออาจพอสมควรนะพี่แอม
โอ้
ว้าวพี่แอมขึ้นมาร้องวูเลยเพื่อนๆดูสิ
ชอบมากเลย
อย่างกระหลุดมาในนิยายอะครับเพื่อนๆ นั่นมันอะไร อ้าวโล่ของเจ้าไปประดับอะไรอยู่ตรงนั้น
เหมือนกันเลย
ว้าวยังสวยเลยนะเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆกัน ว้าว ว้าว ทำไมมันช่างสวยเช่นนี้ เดินด้วยความระมัดระวังนะเด็กๆ
เหยียบกระโปรง
ต้องระมัดระวังด้วยนะเพราะว่าปกติแล้วพี่แอมก็ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้เขินไหมหนู
ทางไหน ไม่เขินเท่าไหร่
ไม่เขินเท่าไหร่
ทางนี้อ่ะเราจะไปเห็นที่เขาก่อสร้างแล้ว
อ๋อเราไปทางนี้ดีกว่า
นี่ระวังครับ
รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรมั้งพี่แอมตรงนั้น
เหมือนเป็นห้อง
หรือว่าเป็นห้องลับสำหรับลี้ภัยของเจ้าชาย
อุ้ย เหาะเหาะเหาะ มาถึงหัวแล้วอุ้ย
ขึ้นดีๆล่ะจับดีๆด้วย เรากำลังขึ้นมาสู่ยอดบนของปราสาทเป็นห้องใต้หลังคานั่นเอง
ห้องน้ำ
ตรงนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไป
อ๋อนี่ไงน้องโกะ ที่เจ้าชายจะมาโบกมือทักทายกับประชาชนไปเชิญเจ้าชายมอทอด ขอประกาศว่า ข้าจะรักษาความยุติธรรม ประชาชนของข้าคือพืชและผัก ใช่ไหม แล้วก็เจ้านกพิราบที่อยู่ตรงนั้น ใช่ไหม
ใช่
มายืนประกาศหน่อย
ฮ่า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 
แค่เนี้ยโอ้ my god
ไม่มีอะไรพูดแล้ว ขึ้นไป มองเห็น
เป็นไงท่านมอทอด เหนื่อยแล้วเหรอยังสำรวจไม่ทั่วเลยนะ
แม่เหงื่อแตก
เหงื่อแตกเลยเหรอ วิวอย่างสวยเลยเพื่อนๆดูสิ ใครชอบแบบนี้ก็มาเที่ยวตามน้องโก๊ะพี่แอมได้นะ อยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะเพื่อนๆ
ใช่
เพียงพิมพ์คำว่า
บ้านสวนน้อย
บ้านสวนน้อยนะเพื่อนๆใน Google ก็จะแนะนำทางเลยนะ
ใช่
ไปกันต่อ
ไปต่อ เอ๊ะ
เจ้าหญิงตัวน้อยกับเจ้าชายของพ่อ เชิญเลยครับ
แต่ทำไมมันมีที่นั่งบัลลังก์เยอะจัง
โอ้โหดูสิ
โอ้ยจิ๊บจิ๊บ
<laughs> มงกุฎติด ห้องสมุดห้องหนังสือ นี่พิธีแต่งตั้งอัศวินพี่แอม นี่
แอปเปิ้ลอะไรเหลืองจังเลย องค์หญิงองค์หญิงมีอะไรไม่ทราบ เชิญนั่งได้เลย ตอนนี้มีข้าศึกมาใกล้เมืองเราแล้วฮะอะไรนะมีข้าศึกมาใกล้เมืองเราแล้วขอให้ท่านเสด็จพระยาค่ะโอเคเดี๋ยวฉันจะรีบหนีไปนะ ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในพิธีแต่งตั้งอัศวินเดี๋ยวอัศวินครับขออนุญาตนะครับเก่งหลุดตูด อ้าวอัศวินคุกเข่า เรากำลังอยู่ในพิธี แต่งตั้งอัศวินนะจ๊ะ
ต่อไปนี้เจ้าจงเป็นอัศวินที่เก่งกล้าและปกป้องอาณาจักรของเรา
เป็นท่านเซอร์หรือเป็นท่านหลอด เป็นท่านเซอร์หรือเป็นท่านหลอด หลอดโก๊ะปิ๊ก เป็นยังไงบ้างครับน้องโก๊ะพี่แอมครับ
ชอบมากเลยปราสาทสวยพี่แอมชอบมาก น้องโก๊ะก็ชอบมากสวยเลย
น่าจะถูกใจเด็กๆนะครับปราสาทเมืองฮอบบิทนะครับเหมาะสำหรับเด็กตัวเล็กๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะน้องโก๊ะพี่แอมแล้วก็พ่อก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะ
ใช่ ใช่แล้ว
ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ใช่
บุยบุย
บายบาย บายบาย
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, skip to my loo, loo, skip to my loo, loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo.